ใช่เห็นข้างหลังไหม
โอเคครับ
พี่เอ็มอ่ะ
ก่อนอื่นขอสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
แป๊บหนึ่งครับพี่ๆแฟนคลับคชาครับช่วยเถิบออกมาจากตรงนั้นหน่อยครับมัน เบียดสปอนเซอร์ครับ
ยอด
นะฮะเถิบออกมานิดนึง
โอ้
ครับ
ย โอ้ย
ดีมากแฟนคลับคชาช่วยทำมาหากิน ก็จบไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับกับเพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น หลายคนสงสัยเพลงใหม่ออกเมื่อไหร่วะ
อันเมื่อไหร
เมื่อนั้นแหละครับ
ร้องเลย ร้องเลยร้องเลย ร้องเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพลงใหม่คชายังร้องตอนนี้ไม่ได้
นิดนึง
ก็เพลงใหม่น่าจะออกในช่วง
ทับทิมกรอบ
ปลายเดือนกันยาไม่น่าจะเกินวันที่ 25 ได้ฟังกันแน่ มีคนถามปีนี้หรือเปล่าปีหน้ามั้งครับ
โอ้ย
ปีนี้ครับผม ความรู้สึกแตกต่างกันมากเลยตอนแรกที่เนโกจัมออกมาร้องแฟนคลับทุกคนดูแบบโหตบมือกันเรียบร้อย
น่ารัก
ออกมาร้องแค่นั้นแหละพอจบเพลงปั๊บจะมีเสียงแบบ
น่ารัก รอกระชารอ
สำหรับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนคลับคชาคชาขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคชาเป็นคนเรียบร้อยครับ
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่จริง
พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวเข้าตัวฟังเพลงต่อไปเลยดีกว่า ยังไม่ได้ร้องเลย
อ๋อ
เพลงที่จะร้องนี้ ฟังกันมารอบที่เท่าไหร่แล้ว
หลายรอบแล้ว
ร้องกันได้หรือยัง
ได้
ถ้าเราดูปากใครร้องผิดนะเดี๋ยว เราจะทำโทษ
อา
เดินเยอะไม่ได้
อาอาอา
เรียนรู้ตั้งนานฉันจะไปหาเธอเธอจะเป็นใครฉันก็ยังไม่รู้ก็ได้แต่ดู เธอ หรือเปล่าดนตรีบรรเลงใจกำลังคืนเครงเจอใครบางคนเอาแต่กดมือถือแต่เธอก็คือคนที่อยากจะ คืนนี้ ตาเธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกลอย่าทำเย็นชาเลยไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้หากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ ว่าฉันจะ
อาอา
ใหญ่เลยไม่มีใคร มองนาฬิกาใจเวลาเที่ยงคืนคงได้ เวลาที่จะเข้าไปทักสักนิดหนึ่งฉันแก้วเธอดูสักหน่อยกลัวไม่ทันไรเธอจะเดินหายกลัวไม่ทันการเธอจะเปลี่ยนเป้าหมายถ้าผู้โชคร้ายกลัวจะกลายเป็นฉัน
คนเดิมอีก
แล้วเพราะเธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกลอย่าทำเย็นชาไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้หากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ แล้วฉันจะ มีใครรับได้หรือยัง เธอไม่ต้องพูดอะไรให้มากมายปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้อารมณ์มันพาไปไหนไหนบ้านเธออยู่ไหนกลับแท็กซี่เชื่อพี่มันไม่ปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าพี่จะเจ้าชู้ขนาดนักกอล์ฟยังต้องตีตั้ง
8 ลูก
ถ้าอยากพิสูจน์ก็ขอให้เธอ
ลองดู
มันผ่านมาแล้วยุคที่พี่นั้นเคยเฟื่องฟู พี่อยากทำไม่รู้ไม่ชี้พี่นายยอมออกตัวแรงซะขนาดนี้
นานๆ
นานๆพี่จะบวกที
แล้วไม่มองตากัน
อยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้หากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจที่นี้ แล้วฉันจะ อย่าทำเย็นชาไม่มองตากันอยู่
แบบนี้
โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้หากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ แล้วฉันจะ กับใคร ไม่ให้
อา
กับใคร
กับฉัน
ขอบคุณครับ เอาอีก2เพลงเลยเหรอ เตรียมมา3เพลงเอง